ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับเดี๋ยววันนี้จะ พามาดูนะรถ บรรทุกมันนะ ช่วงออกจากไร่จะขึ้นถนนนะ ครับก็ZT 105ขึ้นก่อนเลยนะ ลองทางกันเลยนะคันนี้ เราช่วยประคองห่างนะคนนะ ก็พาดแล้วก็ฝากนี้เป็นเหมืองนะทุกคนนะ ทางนะทุกคนนะ ZT 105ก็รอคันต่อไปว่าคันไหนจะออกก่อนนะ ช่วงสองคันนู้นน่าจะขึ้นช่วงนู้นเลยนะขึ้นช่วงนู้นเลยเพราะ เกตปาดช่วงนู้นไว้ต่ำแล้ว แล้วก็คันนี้ คันพวกนี้ก็จะหันมาขึ้นทางที่เดียวนี้ก็เลย นะเดี๋ยวคันต่อไปคันของ น้าน้อยคันโน้นนะ คันนี้จะเป็นยันมา150นะ ขึ้นทางเดียวกันนะทุกคนนะขึ้นทางเมื่อกี้ แรงๆนะทุกคนนะ แก้วเลยยันมา150แล้วคันต่อไปก็เดี๋ยวจะคันไหนขึ้นเดี๋ยวดูกันนะ เดี๋ยวนะลุกกันแล้วนะเดี๋ยวจะคันไหนขึ้นก่อนเดี๋ยวดูกัน คันนี้ก็เป็น120นะมี120มาวันนี้มีมา3คัน คันนี้ก็เป็น100คันนี้น่าจะเดี๋ยวดูนะว่าคันนี้จะขึ้นที่หลังไหม160นะคันนี้ นู่นนะออกไปจอดรอกันอยู่นู่นเลยไปจอดรอกันไกลๆเลยนะ ก็รถหลายคันรถ7 คันนะวันนี้ นี่นะ ทีมงานบ้านบ่อถ้ำทีมงานคุณนิรันดร์บ้านบ่อถ้ำ
ไปทางนี้ดิ ฝั่งนี้
แล้วของข้าล่ะ
ไม่รู้อะคอยไปตามมาที่ดูแล้ว
เอา
เยี่ยม เยี่ยม
เดี๋ยวนะเป็นคันนี้ขึ้นก่อนเลยนะ
ไปเอาก็ติดน้ำมันลุงรันมาด้วยนะ
คนยางอ่อนๆเลยนะคนยางยวบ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  คันยางอ่อนนะคันเมื่อกี้นะ120นะเดี๋ยวมาดู คันนี้ก็120นะทุกคนนะ มาดูพลัง120โอ้เสียงไปเสียงลั่นๆไปเลยนะ โอ้สุดนะทุกคนนะล้อหลังสุด นะล้อสุดมายวบมาเลย นี่เจอมีปัญหาคันใหญ่ว่าจะขึ้นตรงไหนนะคันใหญ่เดี๋ยวมาดูกันว่า คันใหญ่จะขึ้นช่วงไหนได้โอ้ตรงนี้สุดมากนะ คันเมื่อกี้ ยุบวาบเลย เดี๋ยวนะว่าจะคันใหญ่ขึ้นเลยคันนู้นก็120นะ เดี๋ยวนะก็รอให้ปาดมาปาดช่วงนี้ก่อนนะเพราะทางนี้หลุมมีหลุม ก็มีหลุมนะ เนี่ยปาด160นะทุกคนจะ160ขึ้นแล้ว ยุบนะล้อหลังยุบมากนะ ล้อหลังยุบ นะ อัดขึ้นเลยนะทุกคนนะ โอ้เสียงลั่นๆเลย โอ้ยาวมาก เหมือนเรือนะเนี่ยโอ้โห โอ้ล้อแถบนู้นเอียงเลยนะแถบนู้นนะ ล้อแถบนี้ยุบเอียงเลยนะ ช่วงขึ้นถนนก็ต้องมีคนช่วยประคองไงนะเพราะบางทียุบ ต้องช่วยกันประคอง เพราะถ้า คนเดียวนี่ เอาไม่อยู่แน่ นี่นะใหญ่ๆนะอันนี้ กว้างไปนี่สาลี่นี่เต็มไปเลยนะเต็มถนนไปเลยนะสาลี่ คือเต็มไปเลย คือถ้ามีรถอะไรมานี่หลบกันยากเลย อันนี้ก็เป็น120นะทุกคนนะเนี่ยอันนี้ก็120ดูพลัง120นะอันนี้มีมา3คันเลยคันนี้เยอะนะทุกคนนะเนี่ยมีมันอันนี้ก็เยอะ ก็ยังเหลือฟากนู้นนะทุกคนนะยังเหลือฟากข้างล่างอีกก็ เดี๋ยวนะทุกคนนะ3คนเลยนะนะ ดินแถวนี้จะออกนวบๆไปนะ นวบนวบนวบมาตลอดเลยนะ เสมอนี่ตัวเปล่าเขานี่ขึ้นไม่ได้แน่นอนเลยถ้าไม่มีรถ L50 ช่วยนะคือ ขึ้นไม่ไหวเลย เพราะดินนี่นวบมาตลอดเลย พรุ่งนี้อนุก็จะต่ำกว่าอนุก็จะนวบมากกว่านะอนุก็จะนวบเหมือนกัน นี่ก็เป็นกะที155นะ อันนี้ก็จะขึ้นเป็นคันสุดท้าย มา7คันนะทุกคนวันนี้ แต่พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะมากี่คันนะ โอ้นี่ขึ้นแบบนิ่มๆไปนะคันนี้ ขึ้นแบบนิ่มๆสบายๆเลย ครับวิดีโอยุทธนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ